ติดบ่เอง
ฮะ ตูม วันนี้เรามาอยู่กับมือฉมังในการแกะ
<laughs>
สะเดย ขนุน ขนอรัด โอ้ ละมุนเลยเนี่ย ว้า นี่ครับ นานแล้วที่ไม่ได้กินเม็ดขนุนไงเนี่ย เรามาซีนี่ไงเนี่ย จับหน่อย วันนี้เราได้มืออาชีพมาจากทางไกลครับ <laughs> มาเรียบคลายหมุนไหมนะ เรียบไว้เลย เราแต่เจ็บแต่ควายเลย ตุ่มเฮ้ย แต่วิโก้หลังมัน นี่บอก แต่เลิกละมือเนี่ย โอ้ย เนี่ยทุกคน โอ้โห
แอน
หอมมาก อู้ เหลืองอร่ามครับ ขมิ้นสีทอง โอ้ ขนุนสีทอง อร่อยจน ตุ่มหอยงาม โอบหรอก หวาน หวานกันนี่ก็อ้อยแล้วค่ะ
น้ำตาล
เดี๋ยว อยู่จะชูมาชูท่าน อู้ ทุกคนแนม อู้ เหลืองมาก โอ้ มืออาชีพในการผ่าครับ <laughs> ป่ามาดว่าปู่ยาเลอะเนาะ เปียกกระดาเลย ตอนนี้แกะไปแกะมายังไม่ได้ครึ่งทางนะครับ เพราะว่ามีดของเราได้ชำรุดนะครับ หนุ่มนะ แผนกตัวหน้าของเรา นี่ฮะ สวยมากแม่ผม บอกเลย อร่อยจี๊ด อร่อยมาก สีทองสวยมากเลย